สวัสดีครับมาพบกับผมแอดมินเพจปราสาทหินถิ่นแดนไทยนะครับ รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านย้อนรอยอดีตอารยธรรมของเมื่อพันปีที่แล้วอารยธรรมที่มีความเจริญรุ่งเรืองและมีอาณาเขตกว้างใหญ่แผ่ไพศาลนะครับโดยปรากฏเหล่าปราสาทหินทั่วราชอาณาจักรครับวันนี้เราพาท่านผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่โบราณสถานหนองตาไซนะครับซึ่งเป็นโบราณสถานที่พบโดยบังเอิญนะครับจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวติดตามพาชมมาเลยครับ ตรงนี้ที่เรามาเห็นตรงนี้นะครับ นี่ แอดมินต้องเท้าความกลับไปก่อนว่า มาพบสถานที่แห่งนี้โดยความบังเอิญนะครับมีโอกาสได้เข้ามาทำประวัติหมู่บ้านบ้านเชียงพิน ตำบลบ้านแท่นอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมินะครับแล้วก็ชาวบ้านก็เล่าให้ฟังว่ามันมีหินศิลาแลงด้วยนะมันเป็นหินก้อนสี่เหลี่ยมโหแอดมินนี่ตื่นเต้นมากเลยครับก็เลยเข้ามาชมว่ามันคืออะไรกันแน่มันจะใช่ปราสาทที่เราใฝ่ฝันหาหรือเปล่าพอมาปรากฏแล้วเห็นเห็นส่วนตรงนี้โอ้โหแม่นยำเลยครับใช่แน่นอนนะครับตรงนี้ที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับมาใกล้ๆเลยนะครับมาชมใกล้ๆเลย ตรงนี้จะเป็นชิ้นส่วนของวัวยอดปราสาทนะครับอยู่ในสภาพแตกหักนะครับ โบราณสถานแห่งนี้ชาวบ้านเรียกว่า หนองตาไซนะครับบ้านเชียงพินตำบลบ้านแท่นอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมินะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปดูแหล่งโบราณนะครับที่มีการพบศิลาแลงนะครับตามมาเลยครับ วันนี้มา adventure กับเด็กนักเรียนนะครับโรงเรียนบ้านหนองผักหลอดนะครับมาเรียนรู้นอกสถานที่กันด้วยนะ
อะไร
ตรงนี้นะครับ ด้านหลังของโบราณสถานก็จะติดกับบ้านบ้านขาเชียงโรงเรียนบ้านขาเชียงพินนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำด้วยนะนะตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะครับสันนิษฐานว่าอาจจะคือคูน้ำเก่าดั้งเดิมของปราสาทแห่งนี้นะครับ ต้องเดินอ้อมคู คูสระมาด้านข้าง เพราะเราไม่สามารถที่จะ ไปด้านหน้าได้นะครับมันมีคลองน้ำด้วย นี่นะครับขออนุญาตคุณแม่นะครับ ตามมาเลย ที่อีกครั้งหนึ่งก่อนนะแม่ เข้ามาเลยครับตามเข้ามาเลย โอเคนะครับตรงนี้นะครับพื้นที่เนินตรงนี้เป็นเนินขนาดเล็กนะครับแวดล้อมไปด้วยชุมชนชุมชนบ้านบ้านเชียงพินนะครับ ด้านด้านหลังทางที่ตะวันตกก็จะเป็นโรงเรียนบ้านขาเชียงพินนะครับสันนิษฐานว่าเดิมพื้นที่ตรงนี้น่าจะเป็นปราสาทมาก่อนนะครับเพราะว่าเรามีการพบชิ้นส่วนของโบราณสถานนะครับตามมาเลยว่ามันคืออะไรตามมาเลยครับ อืม นี่นะครับ ตอนนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลปู่ตานะครับ ที่ชาวบ้านที่มีจิตศรัทธานะครับ พื้นที่ตรงนี้ได้สร้างศาลนะครับ เอาให้ดู สำหรับท่านที่ไม่มีโอกาสได้มาชมนะครับ พบเจอโดยบังเอิญเลยแอดติดตื่นเต้นมากนะครับ แล้วก็ชาวบ้านแท่นเองก็มีความตื่นเต้นในเข้าไปด้านในชมได้เลยครับ อ่าตรงนี้นะครับ เป็นชิ้นส่วนของอ่าปราสาทนะครับ อ่าสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นบันแถลงนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนตรงนี้ครับ ชิ้นส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเสาประดับกรอบประตูนะครับ เพราะว่าขออนุญาตนะครับ ก็ยังมีการสลักชิ้นส่วนของเป็นกลีบบัวอยู่นะครับ อ่า ตรงนี้เนาะ โอเค ก็จะปัจจุบันก็ยังมีหลักฐานเพียงแค่นี้นะครับ เพราะว่าโบราณสถานแห่งนี้อ่าไปดมข้างนอกกัน โบราณสถานแห่งนี้มีการลักลอบขุดค้นนะครับ ตั้งแต่สมัยโบราณมานะครับจึงทำให้โบราณสถานพังทลายมีสภาพเป็นอย่างที่เห็นนะครับ บริเวณข้างล่างนี้สันนิษฐานว่าอาจจะมีหินบางส่วนที่ยังคงหลงเหลืออยู่นะครับ อ่ามาชมทางด้านนี้เลย ก็จะเป็นศาลอีกแห่งหนึ่งนะครับ อ่าเราต้องทำเวลาสักนิดหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ฝนฟ้าอากาศแบบกลัวฝนมาก่อนนะฮะ นะครับ
ขออนุญาตค่ะ
บริเวณบริเวณหลังศาลตรงนี้ก็จะมีแนวศิลาแลงนะครับนี่ศิลาแลงก้อนสี่เหลี่ยม ซึ่งเป็นที่นิยมนำมาสร้างฐานในศิลปะขอมนะครับ ปราสาทศิลปะขอม อ่าเรียงเป็นแถวเลยครับเรียงเป็นแถวกรุเรียงเป็นแถวต่อกันเลยสันนิษฐานว่าตัวปราสาทจริงๆน่าจะอยู่พื้นที่ตรงนี้ ด้านหลังไปอีกสังกะสีตรงนี้ก็จะถูกดินถมขึ้นมานะครับ เพราะว่าชาวบ้านได้มาสร้างบ้านแล้วก็ขุดคูน้ำจึงเอาดินจากคูน้ำขึ้นมาถมดินนะครับ โอเควันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาร่วมย้อนรอยกันสำรวจปราสาทแห่งใหม่นะครับเป็นความตื่นเต้นมาก เพียงแค่นี้สถานที่ต่อไปนั้นจะเป็นที่ไหน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ